ก็มีพี่ เอฟ ซี บอกว่าคิดถึงบ่อกุ้งแบบนี้นะคะ วันนี้น้องอำนวลก็ <laughs> มาอีกแล้ว
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะมาพบกับเราสองคนอีกแล้วนะคะ
สวัสดีค่ะน้องสาวคำค่ะ
ค่ะ มาพบกับช่องน้องอำนวลเชียงตุงอีกแล้วนะคะ
วันนี้พี่ทิพย์ก็จะมาแอวหาที่บ้านนะคะ
ค่ะ ตอนนี้เราก็เตรียมอาหารรอแล้วค่ะ ก็จะทำ ขนมปลาทู ไปดูกันเลยค่ะว่ามีอะไรบ้าง
กันเลยค่ะ
ไปกันเลย
ตอนนี้เราก็จะไปเก็บผักกันนะคะ
ไปกันเลยค่ะ ไปเก็บผักกัน ไปตั้งเนี่ย ผักปลูกใหม่นะคะ ผักเพิ่งปลูก ผักเพิ่งปลูกใหม่ค่ะ ตอนนี้เราจะไปเอาผักอะไรกันเอ่ย
ผักสลัดค่ะ
ค่ะ เอาเอาผักสลัดนะคะ
อร่อย
ผักสลัดก็ มีเยอะมากเลยค่ะ กินไม่หมดนะคะ
มีแต่ปลายมันค่ะ
<laughs> มีแต่ปลายมัน สองสามวันนี้ทำ เมี่ยงปลาทูกินบ่อยมากเลยนะคะ ช่วงนี้ได้กินเมี่ยงปลาทูบ่อยมากเลยค่ะ เอาผัก เอาผักสลัดเสร็จแล้วก็มาเอาผักชีนะ ผักชีเนี่ย ผัก ผักป้อม
ความ
ภาษาคืนเรียกว่าผักป้อม ลูกเอาเลย
ตอนนี้เราก็จะมาเอาผักชีกันนะคะ แล้วก็ตรงต้นนี้
เออลูกเอาอัน
ตอนนี้เราก็จะไปล้างผักกันนะคะ
ตามไปตามไป มีน้ำไหมนั่น
อืม ก็เยอะจัด
ค่อยๆล้าง ล้างให้สะอาดสะอาด
มีเนื้อตัวหนึ่ง
เพราะว่าต้นมันอยู่สูงนะคะ มันก็จะไม่มีดินเท่าไหร่ อันนี้เป็นต้นกระเทียมนะคะ อันนี้ปลูกที่บ้าน ปลูกที่นาก็มีค่ะ ปลูกที่บ้านก็ ปลูกไว้ ไว้กิน ไว้กินที่บ้านนะคะ ไว้ใส่ เอ่อ ไว้ใส่ แกงอะไรแบบนี้ กระเทียมก็มีหอมแดงก็มีนะคะ ปลูกรวมกัน ผักกาดดอก อันนี้ก็ผักถั่วน้อย ผักถั่วน้อยเอาไปแกงก็ได้แล้วนะคะ เมื่อวานก็แกง แล้วค่ะ
ตอนนี้เราก็ล้างผักเสร็จกันแล้วนะคะ
ค่ะ ตอนนี้ก็ล้างผักเสร็จกันแล้ว เดี๋ยวก็จะไปทอดปลาทูกันนะคะ
ไปกันเลยค่ะ
ไปกันเลย เป็นอะไรเอ่ย จับอะไรเอ่ย
ข้าวหลาม
ข้าวหลามอะไร ข้าวหลามกันที่พี่จันเอามานะคะ อันนี้พี่จันเอามา
สวัสดีค่ะ มาพบกับเอา <laughs> น้องจันเชียงตุงนะคะ ฝากช่องด้วยนะคะ น้องจันเชียงตุงค่ะ เข้าไปติดตามกันได้นะคะ ตอนนี้ก็มาอยู่ที่บ้านวันจอนนะคะ ก็จะมาช่วยน้องๆทำ
ใช่ค่ะ
อาหารของกินรอพี่ทิพย์นะคะ วันนี้พี่ทิพย์ก็จะมา บ้านเรานะคะ ก็จะเตรียมอุปกรณ์ของกินอะไรต่างๆไว้รอเลยนะคะ พี่ทิพย์บอกว่าจะมาตอนสายๆนะคะ
ค่ะ ตอนนี้พี่ทิพย์บอกว่ากำลังออกมานะคะ พี่ทิพย์กำลังออกมาค่ะ อันนี้ก็เป็นข้าวหลามที่พี่จันเอามานะคะ
ค่ะก็ทำข้าวหลามกะทินะคะ
อร่อยมากเลยค่ะ
ทำ ทำเองนะคะ เอาไม้ข้าวหลามไปทำเองค่ะ ค่ะเดี๋ยวเราก็จะไปทำ ของกินรอก่อนนะคะ
ใช่ค่ะน้องสาวคำทำอะไรคะ
จะทอดไส้กรอกค่ะ
จะทอดไส้กรอกนะคะ หิวข้าวเหรอ
ใช่ค่ะ
ทานข้าวเช้ายังเนี่ย
ยังเลยค่ะ
ยังไม่ได้ทานข้าวเช้า ทำไมไม่ทาน
ตื่นสายค่ะ
ตื่นสายอีกแล้วนะ ตั้งหม้อก่อนสิ ให้หม้อแห้งก่อน
เดี๋ยวก่อน
จะทอด ไส้กรอกกันนะคะ เดี๋ยวค่อยทอดปลาทู ทอดไส้กรอกให้น้องเสาคำกินข้าวทานข้าวกันค่ะ น้องเสาคำยังไม่ได้ทาน ข้าวเช้านะคะ อันนี้ก็เป็นโถต้มอ้อยที่แม่ทำเมื่อกี้ค่ะ แม่ทำเมื่อกี้นะคะ โถต้มอ้อย ยังร้อนๆอยู่ค่ะ โถต้มอ้อยก็ยังร้อนอยู่นะคะ เพราะว่าเพิ่งเอาออกจากหม้อเอง นี่ได้สองจานค่ะ ตอนนี้พี่ทิพย์ก็มาถึงบ้านน้องอำนวยแล้วนะคะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ <laughs>
ค่ะ ขึ้นไปบนบนบ้านเลยค่ะ
จ้าก็เราก็เพิ่งมาถึงบ้านน้องอำนนท์ครั้งแรกเนาะไป มาเลยค่ะ
มากันสองก้อนเอง
เออเราสองคน จัดอะไรอยู่เนี่ย
ก็จะทำเมี่ยงปลาทู
คือ โอ้ยคือบอกว่าจะบอกว่าไม่ต้องทำอะไรแล้ว
<laughs> นี่เราก็จะไปตกกุ้งก่อนนะคะเดี๋ยวค่อยมาทำเมี่ยงปลาทูกินกันนะคะ
จ้าไปเราไปตกกุ้งกัน
ไปกันเลย
ก็เพราะว่าเราต้องรอเวลาไงเนาะเราก็เลยต้องไปตกกุ้งก่อน
ใช่
แล้วก็ค่อยมากินแล้วก็ค่อยไปดู
เมื่อกี้บอกว่าจะพ่อบอกว่าจะไปตกก่อนแบบเนี้ยถ้าไปตกก่อนก็จะไม่เห็นวิธีมันใช่
เออไม่เห็นวิธีใช่เราต้องเราต้องเห็นวิธีก่อนนะเพราะว่าตั้งใจมาที่มาเห็นวิธีนี้แหละไป
ใช่ใช่ไปเลยต้องต้องเดินไปนะ
เออเดินไปได้
เอาจองกันนะ
เอาจ้า
เอาจองกันแล้วค่ะนะ
ตรงนี้อันเดิมเลยค่ะ โคป้าบอกโอ้ป้าอะไร
หาอะไร สวมไปก่อนนะคะเดี๋ยวจะร้อนเอา
ปล่อยวันนี้
เออไปเลยมา ทำเมื่อก่อน สวมไปก่อนแดดมันร้อน ตอนนี้เราก็มาถึงที่จะมาตกกุ้งกันแล้วนะคะ
ใช่
ถึงนาแล้ว
เราถึงนาแล้ว
ตกที่ไหน
เนี่ยตกในหนองนั่นน่ะ
หนอง
โอเคไป
แล้วก็เดินมาเองนะคะเดินมาเอง
ใช่
เข้ามา
ตอนนี้ให้พ่อทำอาหารให้ใช่ไหม
ก็เอามาแล้วนะคะจะให้พ่อมาทำอาหาร <laughs>
นี่นี่
นี่มาเรามาดูวิธีทำ อ่าตกกุ้งอาหารอาหารกุ้งเนาะ
ที่ทำ
ก็มีพี่
นี่ต้องเข้าเหนียวเหนียว
เอฟซีบอกว่าคิดถึงบ่อกุ้งแบบนี้นะคะวันนี้น้องนนท์ก็ มาอีกแล้ว
ต้องบิดเข้าเหนียวเหนียว
อ๋อต้องเขาอยู่เนี่ยนี่เป็นพ่อใช่ไหม
ใช่เป็นพ่อ
อุ้ยยังหนุ่มอยู่เลย <laughs>
สี่สิบแปด
อืมพ่อหล่อมาก
สี่สิบห้า
<laughs> พ่อหล่อมาก
สี่สิบห้าแล้วโอเค
อยู่ที่ผ่ามัน หนุ่มอยู่หนุ่มอยู่
อันนี้เป็นแตงโมนะคะพ่อจะปีนี้พ่อจะปลูกแตงโมค่ะ จะปลูกนิดนิดเดียวเองนะคะปลูกเล่นๆ ไม่มีอะไรทำนะคะก็จะมาลองปลูก เพราะว่าเพิ่ง ปลูกปีแรกนะคะเพิ่งปลูกปีแรกก็จะทำดูนิดเดียวก่อนค่ะเดี๋ยวถ้าปลูกเป็นปีหน้าค่อยทำเยอะนะคะปีนี้ปลูกกินก่อนค่ะ
กุ้งเต้น
วันนี้พ่อก็มาไถนานะคะนุ่นพ่อไถนา
กุ้งเต้นใช่ไหม
พ่อมาไถก็จะเอาแตงโมปลูกนะคะ พ่อก็เลยมาไถนาไว้วันนี้
นึกแล้วคือกรอบๆเลยนะ
ตอนนี้พ่อก็ทำอาหารกุ้งอยู่ค่ะ ก็จะไปใส่กุ้งอีกนะคะ เดี๋ยวจะทำกุ้งเต้นกินกัน
อะไรอ่ะ
พี่ทิพย์อยากกินกุ้งเต้นนะคะ
อ๋อหนองตั้งหลายได้มานะอ๋อ
นี่ก็จะเอาหมากฝรั่งนะคะ
โอ้ย ให้เล่นมาโกเราขึ้นได้ไหม
หน้าตั้งในนะ
อันนี้ดีไงเนี่ยลูกใหญ่ๆมากเลย
ดีๆนะระวังตก
เขาขึ้นไปนะ
ระวังตก
เขียนมุน
จองเอาละ
เอาสองก่อนเนอะไปเย่าไหว นั่นแหละเออมาจอง
เออ
เออ
นี
ให้ขึ้น่ทำไมอ่ะ เออ
เนี่ย
ก็นี่ไง
เบอร์ตบแล้ว
นะ
ตอนนี้พ่อก็ทำอาหารกุ้งเสร็จแล้วนะคะ ก็จะไปตกกุ้งกัน แดดร้อนมากเลย หนองส่วนรวมก็จะมี สองหนองนะคะ เขาจะให้กันทำ จะมี เขาจะแยกเป็นสีนะคะ จะมีสีพวก ก็ให้ กันทำ ปีละสองพวกนะคะ ปีละสองกลุ่มจะแยกกัน เป็นสี่กลุ่มค่ะ ถ้าสองกลุ่มทำ เอ่อ ถ้าสองกลุ่ม เออใช่ ถ้าทำสองกลุ่มอีกสองกลุ่มก็พักนะคะ ก็ให้กันทำ กลุ่มละสองปีสองปีค่ะ อีกน้องหนึ่งก็จะมีดอกบัวอะไรแบบนี้นะคะ แต่หนองรวมนี่ไม่มี ไม่มีอะไรสักอย่างเลยค่ะ <laughs> มีแต่หนองแล้วก็ปลา แล้วก็กุ้ง วันนี้ก็มาตกกุ้งพร้อมพี่ทิพย์เขานะคะ
มาเลย โอ้โห
ถ้าใส่กัน
อันนี้ตัวที่เขาจับการกุ้งอย่างนี้ใช่ไหมเนี่ย
ไม่ได้ตกนานแล้วค่ะกุ้งก็
อ๋อ
พี่ทิพย์ลงมือทำ
กิน
เอาไป
เองนะคะ
คือแบบ
เอาไปกินเสร็จสิกินก็อิ่มหรือว่าเอาไป
กินได้กินกูปีตลอดทั้งปีเหมือนเนี่ย
เออ
อ่า
เอาไป
อ๋อ ก็ว่าคือแบบ
ทอดก็ได้จอกใส่ไข่ก็ได้ทั้งหมด
แจ้วแจ้วอ่ะทอดก็ได้แบบ
อืม
ทอดเปล่าๆก็อร่อยนะ เดี๋ยวจะไปทำเมนูกุ้งกุ้งเต้นให้กิน
เอา เอาเอา เอาไปปัน
ลองชิมนะอำนนท์
ปันปันปีปันน้องนี่
เคยกินหรือยังวะกุ้งเต้น
กุ้งเต้นนี่เคยกินอร่อยมากนะ
เออ อร่อยใช่ไหม
เอาแบบเอาแบบสดๆนี่ไปทำอ่ะ
กรอบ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  เออนั่นแหละ
เอาไป
ถ้าเราเอาไว้นี่มันจะจางยังไงไม่รู้
ไปเขาฟังเลย
อืม เดี๋ยวมาเราเดี๋ยวเรามาทำกุ้งเต้นกินกัน
เขาเอาไปเขาไปใส่ทั้งหมด ทุกอย่าง เขาอยู่นี่เขาเอาไปใส่ มันเป็นไอ้มันอยู่ดีใส่น้อง
อ๋อ
เมื่อกี้น้องบอกว่าน้องอำนนท์บอกว่าจะทอดปลาทูนะคะ
นี่นะ
แต่ก็ยังไม่ได้ทอดค่ะ มาตกกุ้งก่อนนะคะ เดี๋ยวค่อยไปทอดค่ะ อันนี้ก็อาหารกุ้ง เอาไปด้วยนะคะ เพราะว่า ขวดขวดเป่าก็มีค่ะ ขวดที่เขายังไม่ได้ใส่เขาเอาวางไว้ตรงนั้นก็มีนะคะ ของคนอื่นแล้วก็เอาไปใส่ได้ค่ะ เดี๋ยวเข้าไปทอดปลาทู แล้วก็ทำเมี่ยงปลาทูกินกัน แต่นี่ยังไม่ได้ทำอะไรเลยค่ะ แล้วก็น้องอำนนท์ก็ลวกขนมไว้นะคะ ลวกข้าวเส้นไว้ที่บ้าน ตอนนี้เราก็จะกลับบ้านกันนะคะ
ใช่ค่ะ
ระหว่าง ระหว่างรอกุ้งก็จะไปทำเมี่ยงปลาทูกินก่อน ไปให้ครบหนึ่งชั่วโมงแล้วก็มาดูกุ้งอีกทีนะคะ
ไป ไปหาอะไรรองท้องก่อน
ใช่ ตอนนี้ก็เดินกลับบ้านนะคะ
จ้า
ก็ ตกกุ้งก็ปล่อยไว้แบบนั้นแหละค่ะ เดี๋ยวค่อยมาดูอีกที
สนุกดีที่บ้านหมู่บ้านน้องเอ่อน้อยสนุกดีมาก คือเงียบๆอ่ะเงียบสงบมากคือไม่วุ่นวายอ่ะ
ใช่ ใช่
ไม่มีเสียงรถไม่มีเสียงอะไรวุ่นไม่วุ่นวายเลย
ใช่ใช่
แล้วก็ธรรมชาติมากเลยนะคะ
ใช่ค่ะ เมื่อกี้บอกว่าจะมาทอดปลาทูอะไรแบบนี้นะคะ พี่จันทำเสร็จหมดแล้วค่ะ
ทำรอไว้นะคะ มาก็เสร็จพอดีเลยค่ะ
ใช่ มาถึงก็เสร็จพอดีเลยนะคะ ตอนนี้ก็ จะลงมือกินกันแล้วค่ะ
พี่ทิพย์ก็ซื้อข้าวฟืนมา
ใช่ค่ะ พี่ทิพย์เขาซื้อข้าวพื้นมานะคะ เขายังหุย
ข้าวยำหวย
ทำไมเขาต้องทำแบบนั้น
เอาข้าวมูลจ๊อก
ข้าวมูลจ๊อกอะ
ข้าวมูลจ๊อกไม่ใช่ข้าวยำหวย
อ๋อ ข้าวมูลจ๊อกนะคะ
อันนี้น้ำจิ้ม ขอถั่ว
อันนี้เป็น มันเรียกอะไร
มันแก้วลาว
มันแก้วลาวนะคะ แม่ทำ พี่น้องอาขาเอามาเอ่อพี่น้องอาขาเอามาขายนะคะอันนี้ก็เป็นถั่วต้มอ้อย
มันแก้วลาวใส่อ้อย
อันนี้ก็เป็น อันนี้ร้อยเท่าไหร่
น้ำพริก
น้ำพริก ปลาทูนี่นะคะ อันนี้ผักสลัดที่น้องเสาไปเก็บเมื่อกี้นะคะ
สลัดกับสวนปลอดสารพิษ
ใช่
เอาไว้ใช้ไม่เบอร์อะไร
เรียนอะไรอยู่ละ
ถามได้อ่ะได้อ่ะถามได้อ่ะ
นี่นะคะข้าวมูล
ซีร้อยค่ะ
ได้
จ๊อก ภาษาไทยก็เรียกไม่รู้
หลังไม่ได้อ่ะ
ข้าวมูลจ๊อกขนมจอกเนี่ยขนม
ขนมจ๊อก
จอก
ขนมจอกขนมจอกนั่นแหละ
ขนมจอกอ่ะขนมจอก
ขนมจ๊อก
แม่ก็หนุ่มๆเหมือนแบบปีปียิ่งปีสาวนี่กันเนาะ
ออกมาจะเป็นงานะคะ
ซื้อจากหมู่บ้านมาพี่ทิพย์บอกว่า
อันก่อนอยู่ใต้ปุ่นในซา
พี่ทิพย์ซื้อจากหมู่บ้านมา
เออ
สภานะ
อืม
โอ้นั้นอู้เป็นปีทำกันเนอะ
เออ
<laughs> โอ้ได้แบบ แก้วอ่ะ
อืมซาฮาอันนี้เราทำซาฮาอยู่ใต้ปุ่นเอาโคตรใต้ปุ่น
พี่ทิพย์ก็คือ สาวแปดนะ
ถึงเก้าหกแก
สาวหก
มาเกินกันปีเดียว
อืม
อืมซาฮา
อร่อยนะคะ
อร่อยใช่ไหม
อร่อย ซื้อที่ตกสีมา
เออซื้อที่ตรงสีมาเลยซื้อจากหมู่บ้านมาเลย
อ๋อ ตอนนี้ก็จะมากินกันก่อนนะคะ
อืมค่ะ
เดินทางมาเท่าไหร่คะพี่ทิพย์ ระยะทางประมาณกี่ชั่วโมง
ประมาณชั่วโมงนึงเลยมั้ง <laughs> มาจากเออก็เลยมาตรงนี้ก็ประมาณประมาณนั้นแหละสี่สิบห้านาทีชั่วโมงนึงแหละออกจากบ้านมา
<laughs>
เนาะ
ประมาณชั่วโมงหนึ่งนะคะ
ประมาณนี้แหละ
ไกลอยู่เนาะ
ไกล นี่จะเรียกว่ามัน
มันกินหัวเนี่ย
แก้วมันแก้ว
มันมันนี่ก็มาบอก
อืมมันแก้วลาว
เนี่ยมัน มันมัน
มันอะไรนะพี่ทิพย์พี่
ก็มันเกี้ยวเนี่ย
อันนี้เรียกอะไร
มันกินหู
มันกินโหภาษาภาษาคุณนะมันกินมันกินโหนะแต่ภาษาน้องทิพย์จะเรียกว่าหมาตำออก
มันต่ำ
มันต่ำอ้อ
เข้ากันไม่เข้ากันสักนิดเลยนะคะ
อันนี้ภาษาพี่ทิพย์เรียกพี่ทิพย์เรียกเลยนะ
อันนี้เหรอ
ใช่
โหมันไหม
โหมันไหมนะคะ
อืมโหมันไหมอันนี้
นี่นะคะโหมันไม้มันก็จะเหมือนไม้แบบนี้
จะเป็นอันนี้ จะเป็นอันนี้
ใช่
อันนี้
นะก็ฝั่งพระหลังนะ
โหกินมันนะคะภาษาขืน
อันนี้นะคะ
ภาษาน้องทิพย์ก็คือเรียกมันตำออกนะคะแล้วก็
มันกินโห
มันกินโหอ๋อมันกินโห ไม่ใช่โหกินมัน
<laughs> โหกินมัน
เมื่อกี้พูดอะไรไปนะโหกินมัน
โหกินมัน
ขอโทษขอโทษ
โหกินโหเว้ย
โหล้อเลย ละค่ะแล้วก็ภาษาไทยก็จะเรียกอีกอย่างหนึ่งจะเรียกว่า ถู ถูหัวนะคะโอ้ยดูดิภาษา เรามีภาษาสามภาษาก็เรียกไม่เหมือนกันเลยนะคะ
ใช่
อืมอร่อย
อันนี้เขาเขาขายยังไงเนี่ยพี่ทิพย์
ยังไงอันนี้เหรอ
ใช่
เออน่าจะสี่อันนี้ประมาณห้าเออห้าห้าร้อยจัด
อ๋อ
ห้าร้อยจัดค่ะห้าร้อยจัดก็เออสิบบาทค่ะ
ตอนนี้ก็จะเริ่มกินกันแล้วค่ะ
อ่ามาเลยค่ะ
นี่
ทุกคนกินเลยค่ะ ใช้มือเลยนะคะ
ค่ะใช้มือเลย มือถนัดกว่า
ใช่ ไม่ชอบใช้ตะเกียบไม่ถนัด อันนี้ เส้นใส่น้อยๆหน่อยกินผักเยอะ
ขนมบีบก็มี
ๆแล้วก็ ช้อน
มีขนมบีบ
อ่า อันนี้น้ำจิ้มจะใส่ปลาทูเพื่อความนัวนะคะแต่ไม่เผ็ดนะคะ ก็คือแบบนี้
พี่จันกินโชว์หน่อย
ทำเองก็ต้องกินเอง
เนื้อ ตังกวางอ่ะ
อันนี้เป็นข้าว
ข้าวเส้นที่ลวกนะ
ข้าวเส้นที่ลวกเอานะคะ
นี่เป็นปลา จังกิ้ว
อันนี้ก็เป็นเอ่อที่ซื้อเมื่อกี้
หายแล้วแหละ
ขนมบีบ
เหรอ
ปลาทู
มีข้าวเส้นอยู่ทำไมไปซื้อขนมจิ้นมาอีกอ่ะ
ก็ตอนแรกก็ซื้อข้าวเส้นนี้
อ๋อ กลัวมันไม่พอก็เลยใส่อีก
มันไม่พอใช่
มันไม่พอมีนิดเดียวก็เลยไปซื้อมาลวก
เออน้องทำไมไม่ไม่มากินด้วยกันอ่ะ
มาเลยน้อง
มาอัง
มาเลยนะ
เสาขันพ้อง
มามานั่งกินจ้อมกันแน่
วันนี้เขาเขาทำ
อีปออีแม่เหรอ
เขาทำกินเยอะมากเลย
เหรอ อีปอหรือแม่เหรอ
คำใหญ่มากเลยนะคะ
<laughs>
อีปอมาอีแม่มา อ๋อ
อร่อยไหม ยอดนะคะ มาค่ะพี่พี เอฟ ซี มากินด้วยกันนะคะ
มากินด้วยกันค่ะคำใหญ่ๆ
ฮัลโหลพี่ยังไม่ได้ไม่ได้สวัสดีพี่ เอฟ ซี เลยนะคะ
ไปหาอยู่ก่อนนะ
กินก่อนกินก่อนใจเย็น <laughs>
ขอเสียงนิดนึง สวัสดีค่ะ
วันที่เราเอ่อวันที่น้องไปบ้านพี่ทิพย์ก็เจอกันใช่ไหม
ดีนะ
ใช่เจอแม่ครัวของน้องทิพย์เนี่ยแม่ครัวของพี่ทิพย์เนี่ย
อืม ใช่เหรอ แม่ครัวของพี่ทิพย์
อืม
ที่ย่างข้าวเกรียบอ่ะ
อืม
พาไปทุกที่ ถ้าไปทำกับข้าวบ้านอื่นแบบเนี้ยเก่ง
เนี่ย
เก่งทำทำกับข้าวเก่ง
สุดยอด
สุดยอด
อยู่บ้านใกล้กันเหรอคะ
ไม่ใกล้
อืมอยู่หมู่บ้านไม่ใกล้กัน
หมู่บ้านเดียวกันแต่ไม่ใกล้กัน
บ้านบ้านเราอยู่บ้านเรามีหลังคาเรือนร้อยห้าสิบหลังคาเรือนนะ
ร้อยห้าสิบเลย
อืม
โหเยอะมากเลย
เยอะกว่าบ้านป่าตามอีกมั้ง
อืม
บ้านป่าตามเป็นหมู่บ้านใหญ่แล้ว <laughs> มีมีไม่ถึงร้อยเลยค่ะ
จริงเหรออ๋อ
ขอตัวกินก่อนนะคะ
อืม เขาจะแบบว่า
อันนี้แม่ก็มาแล้วเหลือแต่พ่อพ่อยังไม่มานะคะ พ่ออยู่ในพ่อยังอยู่ในครัวอยู่เลยค่ะ
แม่อยู่กินพริกอะไร แต่ว่าเขากินเผ็ดนะมัน
อืม ต้องปอกเอามาแกงให้เนี่ยมันใส่พริก
เนาะ แม่มากเราสอนลูกหมากไหม
ใจอันนี้มาก
ถึงเฮือนมีใครกินเพชรสิก็
เออที่บอกกับกิน
อือฮึต้องปอกเอาเก็บพริก
เอ๊ะ ตอนนี้พ่อก็มากินแล้วนะคะ
มันห้าของห้าเนาะ
มันห้า
มันห้าเป็นคนต่างปุ่นมามันเขามาขายทั้งนี้
มันห้า
น้องสองคำยังไม่มาเลยค่ะ
อืม
มันจะเช้าเลย เออ
น้องสาวก็มาแล้วนะคะ
ข้าวกันเนาะ
ผักไม่มีแล้วหมดแล้วมา มาช้าเกินไป
ไปเอาอะไร
ผักก็เหลือแค่นี้แหละ ตอนนี้ก็ทำกุ้งเต้นกันนะคะ
ใช่ค่ะมาเลย
เราไปถ่ายนอกกันเลยเนาะมันแจ้งเนาะ ไปถ่ายนอกมันจะสว่าง
แจงมือไอ
แจง
เสียงอะไร
สว่างน้ำตาได้อยู่
แบบนี้แหละพ่อคลาสสิกดีกินกินอยู่ที่ในห้องครัวนี่เลยเพชรพ่อ
เออ เออ โอ้โห
อืม
มันไม่เต้นเหรอ
ไม่เต้นนะมันเต้นอยู่เมื่อกี้
อยู่ อยู่ เอออัน
อ๋อ
อืม
เอฟซีเขาดูเบื่อกันในห้องโค้ดเองเนาะ
โอ้ยไม่เบื่อหรอกโอ้ยเขาชอบห้องครัวแบบห้องห้องครัวบนบ้านแบบเนี้ย
ในในในก็ถ่ายนี่นะ
เป็นห้องครัวโบราณเนาะอืมจะชิมแล้วนะคะ
ลองลองลองชิมเลย ยังจาง
อืม
อร่อยไหมคะ
อร่อย
เติมน้ำปลาอ่ะ
อืมอร่อยละ
อร่อยนะ
อร่อยแล้วก็
เติมอีกหน่อยนะ
พอแล้วก็เค็มละ
โอเคแล้วนะ
อืม เอา
เสร็จแล้ว
เติม มะนาวอ่ะ
อุ้ย
<laughs>
อุ้ย
หวานนะอร่อยนะเอาเอาเอาถุงนี้เอา
แต่มันไปเต้นในปากนะ <laughs> ระวังเต้นในปาก
ถุงนี้เอาด้วย
มันยังเต้นดึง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 
กินเต้นๆอ่ะเขากินแบบเต้นสดๆคนอีสานเขาชอบอย่างนี้นะ
เป็นไง เอออร่อยใช่ไหม เนี่ยมันยังเต้นดึงอยู่
อีสาน อีสานเขาจะชอบกินอย่างนี้
ตอนแรกน้องก็ไม่กล้ากินนะพอมาพอได้กินแล้วก็
อืมเอา อำนวน ลองกินสักคำ
อร่อยมากเลย
เนี่ยให้ให้ไอ้คำไอ้คำหนึ่ง
เดี๋ยวค่ะ
ไอ้ให้
มา
เป็นสารเขาจะชอบกินอย่างนี้
อืมใช่ อะไร
เป็นสดๆเลย ลองชิมกันเลย
ลองชิมกันเลยค่ะ
โอ้ยมันเต้นออก
<laughs> จริงเหรอ
ลองชิมกันเลยนะ
ไปพ่อกินเลยค่ะน้องกินเป็นไหม
เอาเลย
กินกิน
อืม
ลองชิมดู
อือหือ
นี่มันเป็นกัน
อร่อยมากเลย
อร่อยเลย
ทุกคน มันจะเต้นหนึ่งหนึ่งอร่อยอร่อยเนาะ
ใช่
อือหืออร่อยถูกปากเลยนะ
ถ้าเราไม่อยากให้แบบ
อร่อยมากเลย
อันอันที่แบบหนามมันอะทิ่มปากอะ เรามัน
อืม
เขาเรียกว่าอะไรก้านกล้วยอะ
อ๋อ
อืม
เราปัดก้านกล้วยแล้วก็มาตำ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 อันนี้มันจะออกมันจะออกติดก้านกล้วยไปแล้วก็จะกินได้ง่ายกว่า
อ๋อ โหนดมือ
อ๋อ
อืมหนวดมัน
ไม่บอกไม่รู้แล้วเนี่ย
อืม ก้านกล้วยแบบที่เอาตอมันออกหมดแล้วมันก็ตอมันเป็นก้านใช่ไหม
อืม
อืม
แล้วก็ ปัดนิดนึงก็มาตำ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 กุ้งมันไม่ตาย แต่หนวดมันก็จะออก
เดี๋ยวไม่แพ้
โอเคค่ะตอนนี้มากินกุ้งเต้นด้วยกันนะคะพี่ทุกคน อร่อยมาก สมที่เราเรามาตกกุ้งแล้วก็มากิน
กุ้งสดสด กุ้งสดสดจังไม่ยงไม่ยง
อืม หนุ่มหนุ่ม ถ้ามันตายก็อร่อยเนาะ
ยังเต้นอยู่
ใช่
ตาย
อันนี้นี่ไม่ใช่ที่น้องอำนนท์กับพี่ที่ไปตกเมื่อกี้นะคะ
หมาเนาะ
อืม
เขาตกไว้ก่อนก็เลยเอามาก่อนนะคะ เดี๋ยวค่อยเอาคืนเขา
อืม
เราก็ใส่ไปที่เขาเขายกของเขามั้ง เขาใส่โก้กันแก โก้เป็นหลอก
โอเคพอละ
ตอนนี้ก็กินเสร็จแล้วนะคะ ก็จะไป ดูกุ้งกันนะคะว่า กุ้งเข้าหรือยัง
ใช่ค่ะเราไปเราไปเอากุ้งแล้วก็กลับรถรถกลับไปเลยนะคะเพราะว่าเราได้กินกุ้งเต้นแล้วนะคะดึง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 เมื่อกี้พ่อมาให้เรากินแล้ว
ค่ะกุ้งเต้นเมื่อกี้ก็ได้กินแล้วค่ะใช่ค่ะ
อ่า
ไปกันเลยค่ะไปเจอกันที่หนองนะคะ นี่เราก็มาถึงที่นาแล้วนะคะ
ค่ะไป จ้ะเราเราจะไปดูกุ้งกันนะคะว่าจะได้เยอะขนาดไหนไป
ใช่ค่ะ ไปเลยค่ะ น้องเสาคำก็มาด้วยนะคะ นี่
<laughs> น้องสาวคนสวย
ตอนนี้ก็กำลังเดินทางไปที่หนองนะคะ ตอนนี้พี่ทิพย์ก็จะไปยกกุ้งนะคะ
ไปยกกุ้งกัน ฮะ
สิบเปอร์เซ็นต์
สามสิบเปอร์เซ็นต์นะโอเคค่ะเดี๋ยวน้องทิพย์จะไปลองยกนะคะหลังจากผ่านไปหนึ่งชั่วโมงกว่าๆแล้วนะวันนี้เนาะ
ใช่หนึ่งชั่วโมงกว่าๆแล้ว
โอ้ยคิดว่าชั่วโมงครึ่งนี้ชั่วโมงกว่าๆแล้ว
จะได้สองชั่วโมงแล้วเนี่ย
อืม มันอยู่ใกล้ๆนี่เอง เดี๋ยวน้องทิพย์จะ
ได้ไหม พี่ทิพย์ได้ไหม
ลองดู เห็นละเห็นละ นี่ เราดูกันมีกี่ตัว
มีไหม
นี่มี มีกี่ตัวเนี่ย
มีอยู่
แบบนี้ใช่ไหมแล้วแล้วก็เอา
ใช่
หลายๆอันมา ดมกันแบบนี้ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
นี่มีกี่ตัวเนี่ย
สองตัว <laughs>
สองตัว มีคู่อยู่มีคู่อยู่
ไม่ได้เยอะเลย
ตรงนู้นอีกอัน
ที่ไหนอีก ตรงตรงไหน
นั่นไง
โอเค
หรือว่าพ่อยกไปแล้วก็ไม่รู้
พ่อยกแล้วเหรอ
ไม่รู้อะ
โอ้ศูนย์จุด
พ่ออาจจะยกแล้วก็เอาใส่ขึ้น
แบบนี้เหรอ
วันนี้ของเขาก็ใส่ร้ายมันใส่ทีทีก็เขาชอบใส่ไว้ตะวันตะวันก็ได้
โอ้มันตึกมีอยู่เนาะ
อ๋อ
ร้ายเลย
เขาใส่เยอะนะคะก็เลยไม่ได้เยอะเท่าไหร่
อ๋อ
เขาใส่ไว้
ก็คงได้พอกิน
เขาใส่ไว้ทุกวันเลย
พอกิน พี่พ่อยกมาทั้งหมดแล้วนะตั้งนั้น
เออ
นี่ของของเปิ้ลมาเนี่ย
เออ
ของเปื่อนนะ
เขาไป เขากล้ายกไปเหมือนเจ้าเลย
พอเขาทางเนาะ
นี่มีแล้วเนี่ย
มีอยู่อะ
มีอันเหมือนเจ้าของไอ้พ่อยกอันโอ้เขามายกตัวยังเข้าทางอยู่ไหม
เออ เออใส่กล้ามกันของเขาอยู่มันเขาเข้าออกอยู่
อ่า
อ่า
เออ
ตอนนี้เราก็จะมาเก็บผักกันนะคะ
เวลามันอยู่ในโขดตีมันเจ้าในโขดตีหอหอยไปหันพอหลายวันนะสามสี่ห้าวันมันตายนะ
จะเก็บผักให้พี่ทิพย์ไป ของฝาก
เออ
น้อง
เดี๋ยวเก็บ
ใจแล้วว่า
อำนวลนะคะ
ในโขดนั้น
เก็บผักก่อน
ของฝากจากน้องอำนวล
<laughs> สวนผักของน้ำเมืองนะ
ใช่ ตอนนี้เป็นสวนผักนะคะ ปลูกไว้แบบนี้แหละ
ฟังหมวนใครกินก่อน
ปักหมดแก้วอ่ะ
นั่งมาใส่กินเกยอยู่
ใครอยากกินก็เอาไป
แก้วอ่ะน่ะ
ใครอยากกินก็มาเอาไป
เออเกย
ไอเอาไหม
ได้นะคะ
เอามากันหน่อย
เอามาเลย
เกย
อันนี้อันนั้นผมกินให้กินเหมือ
เจ็ดไก่ มันมีหลาย
มีหลาย
เก็บมาไว้ให้กับนี้ครับ
แก้วอ่ะน่ะ
เออเอาอันเดี๋ยวมันเจ็ดเจ็ดหนามมันหนอน
เอาในร่มทายอ่ะมะ
เจ็ดเจ็ดหนามมันหนอน
ฟักนะคะ
เจ็ดอันหมุนมันหนอน
ทักทองเหรออ๋อไม่ใช่ใช่ไหม
ไม่ใช่ฟักทอง
ปักหมุน
เออ
ฟักหมุน
ไม่รู้จัก
<laughs> ฟักหมุน <laughs> น้องเสาคำทำอะไรอยู่ที่นี่คะ
โอ้เดี๋ยวนั่นตำเนื้อหนักอยู่ เออนั่นปูนมันตำเนื้อ
ทำอะไร
อยู่
หนอ
อยู่ร่มค่ะ
อยู่ร่มเหรอ ร้อนเหรอ
ร้อนมาก
มาช่วยกันเอาผักสิ
มันเหนาเนาะ
เออคืออันนี้เขาเอาไปแกงกินอันหนุ่มมันยังเอาไปแกงอย่างหวานเลยนะ
อ๋อ
ยังไง
แกงปักเลย
ปักปักอะ
เออแม่งแกเอาไปแกงเหมือนหมังน้ำเต้านะ
อ๋อ
อันนี้เต้าว่า
ต้องเอาทุกอันเลยใช่ไหมเนี่ย
ใช่ เอาไปทุกอันเลย
เราต้องเอาเราต้องเอาเลยใช่ไหมเนี่ย
ใช่ เอาไปเลย
เอาไป เดี๋ยวก็ไอ้ใหญ่ ทีนี้มันมีคนอันเฮินตีหนังนั่นอ่ะ
อ๋อ
ส่งมันวิทไปวิทไปวิทไปน้ำน้ำเดี๋ยวกินมันมีเขา
กินก่อนกินเป็ดลายใช่ไหมอ่ะ
เออมันมันคนหยองคนเกี่ยงเกี่ยงหมัดเกี่ยงไหม
อ๋อ เก็บมาเก็บมาเดี๋ยวเราเอาไปกินทั้งหมด
เนี่ย
โอ้สองหน่วย
โอ้
มันมัน
ใหญ่มากเลย
ก็ความ
ก็หอมเนี่ย
ใหญ่มาก
มาเป็นสองตัว
อืม
ๆอร่อย
ติดหนามมันออกนี่ ขาดเชียง
มันมีน้ำเมื่อเมื่อไงอันไม่หยิบก่อนน้ำปากมือ
โอเค
เอาอันเอา
โอ้
<laughs>
เอาเอาเผื่อมันเจ็บเอาใส่ถุงถุงปลามานี่นะ
ด้วย
อ่าถุงพอมาสองถุง
เอาเผื่อมันเจ็ดขึ้นนะ
เออปลาหอมเนี่ยเอาเสื้อมึงบากมาผูก้กันเลยเนี่ย
โอ
อ๋อ ใกล้ปีใกล้ไหนกัน
นี่เดี๋ยว นี่คนเสื้อ
เอาเมล็ดมาจากเมืองบากนะคะ
อืม
เดี๋ยวเนี่ยนะผมมือเฮ็ดเฮือนมึงบากเป็นไง
อ๋อ
เอาเสื้อที่เปิดมาผูกกันนะ
นี่ก็กำลังเด็ดมะเขือนะคะ
ใช่หาผักไปกินที่บ้านตรงสีนะ
ใช่เด็ดไปกินที่บ้านตรงสี
เก็บไปกินที่บ้านตรงสีดู ผักเยอะมากเลย ได้ของผักกันเยอะมากเลยวันนี้
ไว้ปลูกไว้ที่นี่เขาไม่เคยเอาไปกิน
น้องเสาคำก็กำ
เขาไม่เคยเอาไปกินนั่นแหละทีนี้
กำลังไปเด็ด มะเขือนะคะ
ปลูกเขาเขาซื้อหลายปีมาเนี่ยเขามาปลูกไว้เจ้ เอากินอะไร
ได้ไหม ได้ไหมน้องเสาคำ ไม่ได้เหรอ
ดูน้ำฝนก็เยอะมันเขา
ไหน
มันเกิดตักน้ำหดอ่ะ
เดซี่
เขาไก่ตักน้ำหดเต้
มะเขืออะไรเนี่ย
คือแม่
ตอนนี้พี่ทิพย์ก็จะกลับไปแล้วนะคะ
ใช่ นี่ได้ของผักเยอะมากเลย
นี่แล้ว นี่นะคะกุ้งเราก็ไปเอามาได้แค่นี้ ได้เยอะอยู่นะคะเยอะ
แค่นี้ เยอะมากเลยเนี่ย โอ้โห อันนี้หลายพันแล้วนะถ้าถ้าไปขายเนี่ยสองพันสามพันแล้วนี่
ไม่รู้อะ
นี่แหละ
ถ้าเป็นในเมืองนี่คงจะได้
เออ ประมาณนี้แหละในเมืองสองพันสามพันอ่ะที่เราจะเราจะซื้อกินอ่ะ เยอะมาก เราจะเอาไปทำเมนูอะไรเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราไปไปไปติดตามนะคะ ว่าเมนูอะไรกุ้ง
ในช่องพี่ทิพย์นะคะ
<laughs> ไป ปิดคลิปเลย
ก็ขอบคุณพี่ทิพย์มากเลยนะคะที่วันนี้มาแอวหาน้องอำนวลที่บ้าน
โอ้ยเป็นไร น้องทิพย์ต้องขอบคุณน้องนะคะ ว่าโอ้ยทำอาหารเตรียมอาหารไว้ก่อน เราไม่ไม่ต้องจำเป็นมาทำอะไรสักอย่างเลย มานั่งกินอย่างเดียวนะคะ ก็นี่ยังให้แบบผักแบบพรุ่งนี้กลับบ้านอีกนะคะ น้องอำนวลใจดีมากเลยนะคะ
ก็นานๆเจอกันทีนะคะ
ใจดีจริงๆ
นานๆเจอกันที
<laughs> น้องก็น่ารักมากเลยนะคะก็
ขอบคุณค่ะ ก็จะกลับบ้านกันแล้วนะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์
ใช่
กดแชร์ กด subscribe ให้น้องด้วยนะคะ สามารถติดต่อน้องอำนวลทางเฟซหรือเพจน้องอำนวลเชียงตุงได้เลยค่ะ
จ้า
ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย